สวัสดีครับ 594 วันสงครามยูเครนช่วงนี้หลายคนเนี่ยไปสนใจ israel กับฮามาสซึ่งบางคนเตลิดเปิดเปิงไปสงครามโลกครั้งที่ 3 นี้อีกแล้วแอดมินได้วิเคราะห์ไปแล้วว่ามันยังไปไม่ถึงนี่ขนาดนั้นสงครามโลกจะเกิดขึ้นได้นะครับก็ต่อเมื่อมหาอำนาจ 5 ชาติซึ่งก็เป็นสมาชิกถาวรของ UN ก็คือสหรัฐอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสจีนและก็รัสเซียเป็นคู่ขัดแย้งกันโดยตรงแล้วก็เจรจากันไม่ได้จริงๆนี้เท่านั้นซึ่งความจริงมันมีกลไกการพูดคุยกันอยู่นะครับมันยากมากที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 ได้เราอย่าขวัญอ่อนนี้จนเกินไปตอนนี้ได้ข่าวว่าฮามาสเนี่ยพร้อมเจรจากับ israel นี่ตามคาดตามเคยตามนิสัยก็ได้ทำได้แค่นั้นนะครับและสุดท้ายเนี่ยก็หาทางออกไม่ได้เช่นเดิมมันจะเป็นแบบนี้ไปอีกนานแล้วครับแต่ว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้จะทำให้ israel เด็ดขาดนี่มากขึ้น กลับมาที่ 594 วันสงครามยูเครนนี่เป็นอย่างไรบ้างฤดูหนาวนี่ใกล้มาแล้วนะครับยูเครนกล่าวว่าตลอด 4 เดือนที่ผ่านมาของการโต้กลับหรือว่า Counter Offensive ของยูเครนประสบความสำเร็จบางส่วนสามารถยึดคืนแอนดิฟกาได้คิสชิปกาก็มีความคืบหน้ารวมถึงเมืองบากมดก็มีความคืบหน้านี้เช่นกันนะครับแต่ยอมรับว่ายังไม่บรรลุเป้าหมายที่วางไว้ตอนนี้ทางยูเครนเนี่ยมีการปรับตำแหน่งประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ซีเลนสกี้มีการปลดผู้บัญชาการกองกำลังป้องกันดินแดนของยูเครนออกก็คือพลเอกอิกอร์แทนซูล่าซึ่งตำแหน่งนี้นะครับมีหน้าที่ป้องกันสาธารณูปโภคต่อต้านการก่อวินาศกรรมต่อต้านหน่วยข่าวกรองของศัตรูและก็รักษาความปลอดภัยของประเทศนะครับและก็ให้พลตรีอนาโตลีปาฮิเลฟเข้ามารับตำแหน่งแทนยูเครนมีปัญหาภายในนี่พอสมควรนะครับเพราะว่ารัสเซียเนี่ยมีสายลับในยูเครนนี่มากมายมีอยู่ในกองทัพของยูเครนด้วยยูเครนต้องใช้งานคนที่ไว้ใจจริงๆนะครับช่วงหลังมาเนี่ยมีการปลดในหลายตำแหน่งแม้กระทั่งรัฐมนตรีกลาโหมของยูเครนก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ส่วนเรื่องอาวุธนะครับตอนนี้รัฐมนตรีกระทรวงที่เกี่ยวข้องเนี่ยกำลังเสนอสภาคองเกรสของสหรัฐอเมริกาอนุมัติงบประมาณเพิ่มในการจัดหาอาวุธให้กับยูเครนและก็ israel ไปพร้อมๆกันนะครับซึ่งเราต้องลุ้นว่ายูเครนเนี่ยจะได้ขีปนาวุธระยะไกลนี้หรือไม่เรื่องต่อมารัฐบาลของยูเครนออกคำสั่งยึดทรัพย์สินของรัสเซียที่อยู่ในยูเครนมากกว่า 800 รายการนะครับในนี้มีเครื่องบิน MiG-25 ด้วย 7 ลำนอกนั้นก็จะมีรถรางเรือบรรทุกน้ำมันรถบรรทุกแล้วก็เครื่องยนต์ของอากาศยานอันนี้เป็นต้นนะครับโดยเครื่องบิน MiG-25 7 ลำเนี่ยยูเครนจะแยกชิ้นส่วนเป็นอะไหล่ให้กับเครื่องบินของยูเครนต่อไปเรื่องนี้รัสเซียคงโกรธที่ไม่น้อยเพราะว่า MiG-25 ลำที่สมบูรณ์เนี่ยหายากมากอยากจะเก็บเอาไว้นะครับ MiG-25 เคยเป็นสุดยอดเครื่องบินที่บินเร็วที่สุดในโลกนี้มาก่อนนะครับเรียกว่าสร้างความเจ็บใจให้กับรัสเซียก็ว่าได้สถานการณ์ของสงครามยูเครนก็ยังทรงๆรอหน้าหนาวอย่างเดียวแล้วครับว่ารัสเซียเนี่ยจะรบเก่งขึ้นมานี่หรือไม่ ส่วนกลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขวันที่ 10 ตุลาคม 2566 นี้ออกมานะครับทหารของรัสเซียนี่เสียไปแล้วประมาณ 283,080 นาย เพิ่มขึ้น 450 นายในวันนี้นะครับรถถัง 4,829 เพิ่มขึ้น 6 คัน ยานเกราะ 9,129 เพิ่มขึ้น 3 ระบบปืนใหญ่ 6,713 เพิ่มขึ้น 7 ระบบจรวด 808 เท่าเดิมนะครับระบบป้องกัน 544 เพิ่มขึ้น 1 เครื่องบิน 315 เท่าเดิม เฮลิคอปเตอร์ 316 เท่าเดิม โดรน 5,207 เพิ่มขึ้น 17 ขีปนาวุธร่อน 1,530 เท่าเดิมนะครับ เรือรบ 20 เรือดำน้ำ 1 เท่าเดิม พาหนะ 9,125 เพิ่มขึ้น 12 แล้วก็อุปกรณ์พิเศษ อันนี้ก็หมายถึงรถตักรถแมคโคร รถเกต รถสะพาน รถกวาดทุ่นระเบิด 961 เพิ่มขึ้น 2 คันนะครับ